ทำไมคนถึงตกหลุมรักคุณนะคะ Pick a deck วันนี้มีสาม deck ให้เลือกนะคะ deck ที่หนึ่ง deck ที่สอง deck ที่สาม เลือกกองที่ถูกใจที่สุดนะคะ ดูจากภาพหน้ากล่องก็ได้ หรือว่าใช้ sense ใช้ความรู้สึกก็ได้นะคะ ก่อนไปรับฟังคำทำนาย อย่าลืมกดติดตามครูหนุน The Tarot นะคะ
ใครอยากสนับสนุนครูหนุนนะคะ ตอนนี้สามารถสมัครเป็นสมาชิกได้นะคะ กด Super Thanks ก็ได้ค่ะ คุณกัลยาณมิตรทุกคนนะ
สำหรับชาวกองที่หนึ่งนะคะ มาดูกันว่าทำไมคนถึงตกหลุมรักคุณนะคะ มาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะว่าคุณเนี่ยเป็นคนยังไงนะคะ มันมีออร่าหรืออะไรในตัวคุณบ้างนะคะ อืม ดูสิ อืม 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 ดีงามนะคะ คุณตัวตนของคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่มักจะพยายาม มีความพยายามที่จะก้าวไปข้างหน้านะคะ ฝึกฝนตลอดเวลาเลยนะ มันก็เลยทำให้คนตกหลุมรักคุณนะคะ คุณไม่เคยอยู่นิ่งอยู่เฉยอะค่ะ คุณมักจะมีไอเดียใหม่ๆอยู่เสมอเลย แล้วคุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่ท้อค่ะ สมมุติว่าอะไรมันไม่ได้เป็นไปตาม อย่างที่เราตั้งใจหรือคิดไว้เนี่ย คุณก็ยังจะมองหาทางอื่นได้อยู่เสมอค่ะ คุณเป็นคนที่มีความหวังอยู่ตลอดนะคะ บางครั้งคุณก็เหมือนกับเป็นแสงสว่างให้คนอื่นได้ด้วยนะ ด้วยการที่คุณเป็นคุณอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้คนน่ะ เขารู้สึกว่ามองที่คุณแล้วมันเหมือนมี inspiration เนี่ยค่ะ มีแรงบันดาลใจอย่างเงี้ย เห็นไหม คุณจะดูมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำ เวลาที่มันประสบความสำเร็จเนี่ย คนอื่นก็พลอยจะยินดีไปกับคุณด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่น่ารักมากๆสำหรับคุณนะคะ ก็คือคุณเนี่ยมักจะ reflect ตัวเองนะ self reflection ก็คือการที่ คุณน่ะจะไม่คิด อย่างเดียว คิดว่าตัวเองถูกอยู่เสมอเนาะ สิ่งที่คุณทำลงไปเนี่ย คุณมักจะย้อนกลับไปดูว่า เอ๊ะ ฉันทำแบบนี้มันถูกต้องไหม เป็นยังไงบ้าง ถ้าเกิดฉันเป็นเขา ฉันจะรู้สึกยังไง คุณเป็นคนที่ใส่ใจคนอื่นนะคะ The Moon เนี่ยเป็นคนที่มีเซนส์มีสัญชาตญาณนะคะ ก็อ่านคนออก แล้วก็เข้าใจความรู้สึกคนอื่นเป็นอย่างดีเลย เพราะว่าคุณมักจะ ไตร่ตรองอะค่ะ ว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย มันเป็นยังไง ถูกต้องไหม ดีไหม แล้วสิ่งที่คนอื่นทำเนี่ย เขาทำเพราะอะไร คุณพยายามเข้าใจทุกคนนะคะ มันก็เลยทำให้คุณได้มีเสน่ห์ ทำให้คนตกหลุมรักคุณนะคะ แล้วก็เป็นคนไอเดียบรรเจิดอย่างที่บอกค่ะ ใคร เห็นคุณมันรู้สึกเหมือนกับว่ามีพลังมีไฟไปด้วยอะ อืม แล้วถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันไม่ว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหน คุณสามารถจะมองมันไปในแง่ดีได้ มองไปใน ทิศทางที่ดีได้ เป็นคนที่มีทัศนคติในแง่บวกอะค่ะ ใครอยู่ด้วยแล้วเขารู้สึกมีความสุขสบายใจอะค่ะ เพราะคุณเข้าใจคนอื่น เพราะคุณมอบแรงบันดาลใจให้คนอื่น เพราะคุณไม่ท้อ เพราะคุณสามารถมองทุกอย่างให้เป็นสิ่งที่ดีได้ ถ้าเกิดคุณเจอเรื่องร้ายๆมา คุณก็จะมองว่า เออ มันก็เป็นบทเรียนนะ ทำให้เราได้ประโยชน์อะไรบ้างจากบทเรียนนั้น แต่ถ้าเกิดเจอเรื่องดีๆมา คุณก็มีความสุขไปกับมัน แล้วก็ทำมันยิ่งดียิ่งขึ้นนะคะ คุณพัฒนาตัวเองตลอดเลย อืม นี่คือพลังงานของชาวกองที่หนึ่งนะคะ มาดูกันต่อว่า แล้วเวลาเขามองมาที่คุณเนี่ย มันมีอะไรล่ะที่ทำให้เขารู้สึกว่า อืม ชอบคนคนนี้จังเลยอะ ตกหลุมรักไปเลยอะ อืม อืม เดี๋ยวขออีกใบนะ <laughs> คุณนี่เป็นคนที่มีการริเริ่มอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเลยเนาะ อันนี้นะคะ สีใบนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่คนเขามองเข้ามาเนาะ เวลาที่เขาเห็นคุณเขารับรู้จากออร่าได้ว่าตัวคุณเนี่ยเป็นยังไง อย่างที่บอกไปนะคะเมื่อกี้ และนี่เป็นสิ่งที่คนอื่นมองคุณจากข้างนอกเข้ามาอีกทีหนึ่งที่เขารู้สึกตกหลุมรักนะคะ มีความเป็นแม่สูงมากเลยนะ เป็นคนเอาใจใส่นะคะ โอ้ บางครั้งคุณก็เหมือนกับทะเลาะกับตัวเองอะ <laughs> แบบว่าด้วยความที่คุณพยายามเข้าใจคนอื่น คุณก็เลยเหมือนแบบบางทีก็ไม่พอใจสิ่งที่เขาทำนะ แต่ก็พยายามเข้าข้างเขาอยู่นั่นแหละ เออ มันก็เลยเหมือนกับทะเลาะกับตัวเอง บางทีคุณเข้าใจทุกคนไปซะหมดเลยอะ อืม นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ทำตามขนบธรรมเนียมประเพณี แต่คุณก็รู้ว่าบางอย่างมันก็ยืดหยุ่นได้นะคะ คุณไม่ได้ยึดติดนะคะ คุณมีความเป็นแม่สูงนะคะ ถึงจะเป็นผู้ชายก็เป็นได้นะคะ คือมีความที่เอาใจใส่เนาะ เนี่ยดูแลเป็นอย่างดี แล้วคุณก็เรียนรู้ว่าทุกประสบการณ์เนี่ยมันมีความสวยงามอยู่เสมอนะคะ แล้วเป็นคนที่มอบความรักให้คนอื่นอยู่ตลอดเลยเนาะ อืม เนี่ย คุณมักจะบอกคนอื่นว่า เธอ เธอรู้ไหมเธอนะ มีศักยภาพนะ Do you feel that in your heart? คุณรู้ไหม That's potential คุณมีศักยภาพนะ เนี่ย เป็นคนที่แบบมีแรงบันดาลใจให้ตัวเองไม่พอนะ ส่งมอบให้คนอื่นด้วยอ่ะ มันก็เลยทำให้คนอื่นเขาอดที่จะตกหลุมรักคุณไม่ได้อ่ะ อืม ขนาดโมโหคนอื่นนะ <laughs> แต่ก็ยัง ยังเถียงกับตัวเองว่า ฟังเขาก่อนสิ นะ เขาอาจจะมีเหตุผลอะไร คุณก็อดทนฟัง พยายามเข้าใจเขาในสิ่งที่เขาเป็น พยายามเข้าใจเหตุผลของเขาว่าทำไมเขาถึงทำสิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะ อืม มีความเป็นผู้ใหญ่ที่ สามารถจะให้คำแนะนำคนอื่นได้เป็นอย่างดีนะคะ อย่างที่บอกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ทำตามกฎตามระเบียบก็จริง แต่คุณก็ยืดหยุ่น ถ้าคุณรู้สึกว่าเออก็เข้าใจได้นะ อืม มันก็เลยทำให้คนน่ะ อดจะตกหลุมรักคุณไม่ได้ คุณเป็นคนละมุนมากอะค่ะ เป็นคนที่มีไฟในการทำงาน แล้วก็เนี่ย The Moon น่ะ เป็นคนที่เข้าใจความรู้สึกคนอื่น รับรู้ความรู้สึกคนอื่นเร็วมาก เป็นคนอ่อนไหวนะ แล้วคุณก็จะแบบ เติมพลังให้เขาทันทีอะ ถ้าเขารู้ว่าเขากำลัง ไม่สบายใจหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณจะสร้างแรงบันดาลใจให้เขา คุณจะเปลี่ยนเรื่องที่ไม่ดีหรือทัศนคติที่เขากำลังมองไม่ดีเนี่ยให้เป็นเรื่องที่ดีได้ แล้วคุณก็นำพวกเขาไปสู่ความก้าวหน้านะคะ อืม เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะ ใครอยู่ใกล้รู้สึกอบอุ่น รู้สึกเหมือนแบบ มันมีคนอยู่ข้างหลังคอยสนับสนุนอยู่เสมออะค่ะ เขาจะไปที่ไหนก็ตามนะ เขาจะวิ่งกลับมาหาคุณ <laughs> เพราะเขารู้สึกว่า มัน มันเป็นคนที่ปกป้องเขาได้ ให้กำลังใจเขาได้ ดูแลเขาได้อะค่ะ เออ เนี่ยเป็นสิ่งที่เขาประทับใจในตัวคุณจนทำให้อดตกหลุมรักคุณไม่ได้นะคะ สำหรับชาวกองที่หนึ่งนะคะ อย่าลืมพิมพ์บอกไว้หน่อยนะว่า อ้อ เราเป็นชาวกองที่หนึ่งนั่นเองนะคะ แล้วคุณหนุนไปอ่านนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะ เดี๋ยวมาเจอกันหัวข้อถัดไปค่ะ Have a nice day สวัสดีชาวกองที่สองนะคะ มาดูกันว่าอะไรที่ทำให้คนอื่นเนี่ยตกหลุมรักคุณนะคะ อืม เป็นคนยังไงนะ มาดูตัวตนของคุณกันก่อนนะคะ ว่าอะไรที่ทำให้คนเขารู้สึกได้ ออร่าอะไรที่มันพุ่งออกมานะคะ อืม อืม กองที่สองนี่ adventurous หน่อยนะ อืม ชาวกองที่สองเนี่ย เป็นคนที่ไม่รีบตัดสินใจนะคะ อืม จะค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจ คุณจะไม่ด่วนสรุปอะไรนะคะ คุณจะฟังก่อน มันก็เลยทำให้คนเขารู้สึกว่า ตกหลุมรักคุณนะคะ นอกจาก มีทักษะของเป็นผู้การเป็นผู้ฟังที่ดีนะคะ คุณยังเป็นผู้พูดที่เก่งด้วย เป็นผู้พูดที่ดี เป็นคนที่โน้มน้าวใจเก่ง เป็นคนที่พูดอะไรแล้วคนรู้สึก มี มันอยากทำ มันอยากฟัง มันรู้สึกดี เออ มีเสน่ห์นะคะ มีวาทศิลป์ที่ดี พูดแล้วคนรู้สึก สบายใจ พูดแล้วรู้สึกอยากทำสิ่งที่คุณแนะนำคุณบอก อืม พูดเก่ง พูดเป็นแล้วกัน พูดเก่งไม่ดี <laughs> พูดเป็นดีกว่านะ แล้วคุณก็เป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำนะคะ มีความสามารถหลากหลาย แล้วก็ลุยนะคะ ค่อนข้างจะผจญภัยอ่ะเนาะ สำหรับชาวคนที่สองนี่เป็นพลังงานของ adventurous นะคะ เป็นนักผจญภัย เป็นคนชอบท่องโลก เป็นคนชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ก็เลยมี skill เยอะมากนะคะ ไม่ใช่แค่การพูดนะ ถ้าคุณอยากทำอะไร คุณสามารถทำได้หมดเลย เพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ถ้าสนใจอะไรแล้วคุณจะลงไปลุยเลยนะคะ อืม มันก็เลยทำให้คนเนี่ยเขาตกหลุมรักคุณนะคะ ว่าเอ้ย เก่งจังเลยว่ะชาวกองที่สองเนี่ยทำไม ไม่ไม่กลัวอะไรเลย comfort zone comfort zone อะไรเนี่ยโอ้ไม่ไม่ไม่อยู่ค่ะไปค่ะไปเลย <laughs> comfort zone การที่เราอยู่ใน ที่ที่หนึ่งแล้วมันสบายใจแล้วเราก็ไม่อยากจะออกไปค่ะแต่จริงๆการออกจาก comfort zone น่ะมันก็ทำให้คุณได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเนี่ยคุณก็เลยเป็นคนที่มีประสบการณ์ชีวิตเยอะมากนะคะคุณเป็นคนที่รู้อะไร รู้รอบอ่ะเออมีความรอบรู้นะคะเวลาใครมาปรึกษาอะไรคุณน่ะมันจะแบบ อุ้ยทำไมมันมีมุมมองแบบนี้ได้อ่ะแล้วคุณมีเทคเทคนิคว่าทักษะการสื่อสารที่ดี อืมคุณก็เลยสามารถจะทำให้คนน่ะเขาเข้าใจ ฟังแล้วเขา แบบ get เลยอ่ะเออสมมติเขามีปัญหาอะไรมาคุณพูดปุ๊บปึ้ง หายไปแก้ปัญหาได้เลยสบายใจเลยนะฮะแล้วก็ความน่ารักคือเป็นผู้ฟังที่ดีอย่างที่บอกนะฮะ คนที่เป็นผู้ฟังที่ดีนี่ไม่ง่ายนะคนส่วนใหญ่จะชอบ ชอบจะเป็นคนพูดมากกว่านะฮะเพราะฉะนั้นผู้ฟังที่ดีนี่เป็นคนที่มีเสน่ห์มากเลยอันนี้เป็นหนึ่งในเสน่ห์ของคุณแล้วคุณมีสองทักษะนะมีทั้งผู้ฟังที่ดีและเป็นผู้พูดที่ ดีนะคะเออรู้จักพูด เป็นคนรักพวกพ้องด้วยนะอืมคนก็เลยประทับใจตกหลุมรักคุณนะคะถ้ามีเรื่องอะไรนี่ ใครมาทำอะไรเพื่อนหรือคนรักหรือครอบครัวของคุณเนี่ยคุณคุณคุณลุยคุณไปฟาดเลยจ้ะอืมนะ เออแต่คุณก็เป็นคนแบบฟังก่อนนะว่าจริงหรือเปล่าถูกต้องไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่า อืมปกป้องโดยที่ไม่มีเหตุผลก็ไม่ใช่นะอืม แต่ก่อนฟาดอะคุณก็มักจะพูดเป็นใช่ไหมคุณก็ใช้ทักษะการพูดของคุณน่ะทำให้ปัญหามันผ่านไปได้เพียงแต่คุณจะแบบ ถ้าใครมีปัญหาคุณจะรีบไปช่วยเขาเลยอ่ะเนี่ยความน่ารักของคุณที่ทำให้คนตกหลุมรักนะคะ อ่าแล้ว เวลาเขาเจอคุณนะคะอันนี้เป็นออร่าที่มันออกมานะคะเออแล้วคนเขาตกหลุมรักอะไรคุณบ้าง อืม อืมกองนี้มันเป็นนักพูดจริงๆนะ เออสามารถจะอือหือที่จะบอกให้ว่ากองนี้เนี่ยคนต้องตกหลุมรักคุณ <laughs> เยอะมากนะเออ เพราะว่ามันเป็นนักเป็นยังไงเป็นคนที่มีออร่าของความความรักพุ่งแรงมากอะค่ะเนี่ยเป็นอัศวินถ้วยนะฮะก็คือเป็นคนพูดเป็นมากับแมจิกเชียนนี่มันจะยังไงอะ โอ้โหพูดแล้วคนรักคนหลงอะคุณนะเออบางทีคุณไม่ได้แบบ คุณไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้ก็ได้หรือเจ้าชู้ก็ได้ไม่รู้นะเออเพราะว่าแมจิกเชียนกับอัศวินถ้วยเนี่ยก็แบบว่าเป็นคน ก็เป็นคนแบบพูดหวานพูดเป็นน่ะเออมันก็มีแนวของการเจ้าชู้หรือถ้าคุณไม่เจ้าชู้ก็เหอะ มันเหมือนเป็นคนมีเสน่ห์ที่ทำให้คนตกหลุมรักบางทีคุณไม่ได้ตั้งใจแต่คนก็ชอบมาชอบคุณน่ะ เพราะว่าเป็นคนพูดเป็นคนละมุนเป็นคนเข้าอกเข้าใจอ่ะแล้วมาด้วยสิบถ้วยอ่ะใครอยู่กับคุณรู้สึกเหมือนเขาได้เติมเต็มความรักแบบ ฉันรู้สึกฉันมีความสุขฉันรู้สึกฉันเป็นคนสำคัญที่สุดฉันรู้สึกว่า ฉันอยู่กับคนนี้แล้วออร่าของความสุขมันอยู่รอบๆอ่ะแล้วฉันรู้สึกเป็นที่รักเนี่ยนะสำคัญมากนะคุณพร้อมจะปกป้อง นะคะ คนที่คุณรักเหมือนที่บอกเมื่อกี้ อันเนี้ยนอกจากคนเขารู้สึกได้แล้วเนี่ย การแสดงออกของคุณมันชัดเจนมากเลยนะคะ ว่าถ้าใครมาทำคนของคุณเนี่ย คุณก็พร้อมจะลงไปปกป้อง คุณจะสู้ไม่ถอยเลยนะคะ คุณจะดูแลพวกเขาเต็มที่เลย คุณจะให้กำลังใจ คุณจะให้ใจเขานะคะ อืม เป็นคนน่ารักมากสำหรับชาวกองที่สองนะคะ มีความหวาน มีความพูดเพราะ พูดเป็น เอาใจเก่งด้วย เออ ใช่เนี่ย เอาใจเก่งนะคะ อืม มันก็เลยทำให้คนเนี่ยอดตกหลุมรักคุณไม่ได้สำหรับชาวกองที่สองนะคะ
ตกหลุมรักเพราะว่าเป็นคนน่ารักนี่เองค่ะ แล้วก็เป็นคนที่เอาใจใส่ เอาใจเก่ง ชาวกองที่สองเนี่ยมักจะมีคนมาตกหลุมรักคุณบ่อยๆด้วยใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นคนมีเสน่ห์มากเลยออร่าของความใจดี
มันมี
ความละมุน ความพูดเพราะอ่อนโยนนะคะ คุณแสดงความรักเป็นนะคะ พูดเป็น แล้วก็ดูแลคนที่คุณรักเป็นอย่างดีด้วยค่ะ ก็เลยทำให้คนตกหลุมรักคุณนะคะ อย่าลืมพิมพ์บอกไว้บ้างนะคะ ว่าเป็นชาวกองที่สองนะ ชาวกองที่สามมาดูกันว่าอะไรทำให้คนมักจะตกหลุมรักคุณนะคะออร่าอะไรที่มันส่งออกมา พลังงานอะไรที่ส่งออกมาแล้วทำให้คนเนี่ยตกหลุมรักคุณชอบคุณนะคะ เดี๋ยวมาดูที่ตัวตนของคุณกันก่อนนะ อืม อืม เป็นคนสุขุมนะสำหรับชาวกองที่สามนะคะ อืม อืม สุขุมนุ่มลึกนะคะ ชาวกองที่สามไม่ใช่คนพูดเยอะพูดมากอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่คนพูดแบบพูดเก่งพูดน้ำไหลไฟดับ เป็นคนไม่ค่อยพูดค่ะ พูดในสิ่งที่จำเป็นเท่านั้นโดยจะพูดในสิ่งที่คิดว่าคิดมาอย่างดีแล้วไตร่ตรองมาอย่างดีแล้วอะค่ะ เป็นคนที่ใช้คำพูดได้ดีมาก ถ้าพูดแบบดีก็คือดีดีนะคะ ถ้าพูดเฉือนๆก็แบบมีดโกนอาบน้ำผึ้งอะค่ะ เฉือนบาดเลยนะคะ เหมือนสิ่งที่คุณพูดเนี่ยมันผ่านการไตร่ตรองไปอย่างดีแล้วอะค่ะ คนก็จะรู้สึกเกรงใจเวลาคุณพูดอะไรอะอืม คนพูดเป็นนะ พูดเพราะนะคะ ไม่ใช่คนแบบพูดไปเรื่อยอะ อืม แล้วก็ไม่ใช่คนพูดอะไรที่มันไม่น่าฟังนะคะ พูดแล้วมันมีเหตุมีผลน่ะ อืม แล้วก็ใช้คำพูดได้ดีนะ ถึงจะเป็นคนนิ่งๆเนี่ย แต่เวลาพูด ถ้าพูดให้หลงก็หลงได้ ถ้าพูดให้ รู้สึกผิดก็พูดให้รู้สึกผิดได้ เพราะว่าเป็นคนที่นิ่งไง คนก็จะเกรงใจนะ เป็นคนหาเงินเก่งด้วยนะ ขยันทำมาหากิน คนเนี่ยเขาหลงรักคุณ เพราะว่ารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่จัดวางระบบชีวิตได้เป็นอย่างดีเลยอะค่ะ คุณจะปกป้องคนที่คุณรักนะคะ ถ้ามีใครมาทำอะไรคนที่คุณรัก หรือคนที่คุณเป็นห่วง คนที่อยู่ในแวดวงของคุณน่ะ คุณจัดการนะ ใช้ความสุขุม ใช้คำพูดที่เฉียบคมนี่แหละ สติปัญญาในการจัดการ พูดทีนึงนี่ไปหลายปีเลยค่ะ ไม่ใช่คนพูดเยอะ แต่พูดหนึ่งคำเนี่ยก็คือแบบชึก เจ็บอะเออ คุณใช้ประสบการณ์ใช้เหตุใช้ผลในการพูดการเจรจาค่ะ ทำให้คนเนี่ยเขารู้สึกว่า เออ มันก็ถูกเนาะ เออ มันก็ เป็นสิ่งที่ เราไม่ควรทำจริงๆแหละ เออ ถ้าเรื่องนั้นมันไม่ดีอะนะ คุณทำให้พวกเขารู้สึกผิดได้แบบนิ่งๆเลยอะ อืม หรือถ้าเกิดเป็นเรื่องดีเนี่ย ก็ทำให้เขาอยากทำต่อนะ คุณเป็นคนที่ไม่ได้พูดเยอะเนาะ แต่ว่าการกระทำของคุณน่ะ ทำให้คนเขารู้สึกได้ว่าเขาเป็นคนสำคัญ คุณใส่ใจ คุณให้ใจ เป็นนักปฏิบัติอะค่ะ อืม ทำมากกว่าพูดอะค่ะ พิสูจน์ด้วยการลงมือทำก็ทำให้คนเนี่ยเขา หลงไหลคุณ หลงรักคุณนะคะ มาดูกันว่าเวลาคนเข้าใกล้คุณแล้วเขารู้สึกยังไงนะคะ หรือว่าเขาได้แบบใกล้ชิดเมื่อกี้นี่เป็นออร่าจากตัวของคุณนะคะ อ๋อ เป็นคนที่ คนรู้สึกได้ถึงความรักของคุณนะ ถึงคนไม่ใช่คนพูดเก่ง อาจจะเป็นการกระทำของคุณเนี่ยทำให้คนเขารู้สึกได้ว่า เออ คุณรักนะ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องพูดเยอะนะ เป็นคนที่ถ้าพูดก็คือพูดตรงๆ เป็นคนเสียสละมากๆ จิตใจดี อืม เรื่องของคนที่คุณรัก คุณเป็นห่วงเนี่ย มาก่อนเรื่องของตัวคุณเองเสมอค่ะ คุณให้เขาสำคัญกว่าทุกอย่างในชีวิตของคุณเลยอะ มันก็เลยทำให้คนเนี่ยเขา ตกหลุมรักคุณ อยากเป็นคนที่คุณรักอะ เพราะคุณใส่ใจมากเลย เรื่องไม่ใช่เรื่องตัวเองอะ แต่คุณพร้อมจะลงไปช่วยเหลือ คุณพร้อมจะไปอยู่ตรงนั้นกับเขาอะ อาจจะไม่พูดเยอะอย่างที่บอก แต่เป็น คนที่ลงมือทำให้เขาเห็นน่ะ มีปัญหาอะไรนะ คุณอาจจะไม่พูดเยอะแต่คุณอยู่ข้างๆเขาเสมออะค่ะ เป็นคนอบอุ่นมาก อืม แล้วก็เป็นคนที่ชัดเจน ไม่เจ้าชู้นะ สำหรับชาวกองที่สามอะ รักจริง หวังแต่ง รักใครนี่ รักมาก ดูแลเป็นอย่างดีเลย อย่างที่บอกว่ายอมเสียสละทุกอย่างแล้วให้คนที่คุณรักเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะ คนมักจะอิจฉาคนที่เป็นคนที่คุณรักเป็นที่รักของคุณน่ะนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนจริงจัง อืม ชัดเจนนะ ไม่ค่อยพูดแต่ชัดเจนนะ อืม ไม่มีต้องมาสงสัยว่า เอ๊ะ เราเป็นอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย เออ คุณเต็มที่มากๆเลยค่ะ เนี่ย พลังงานของธาตุดินเนาะ เป็นคนนิ่งๆ แต่ทำอะไรช้าๆหน่อยนะ เออ เพราะว่าต้องค่อยๆคิด ค่อยๆวางแผน ค่อยๆทำ อืม แต่อย่างที่บอกว่าด้วยความที่เป็นคนชัดเจนไง ถ้าเลือกแล้วใช่แล้วเนี่ย คุณจะอยู่ตรงนั้นตลอดเลย เป็นคนที่ถ้ารักก็รักเกลียดก็เกลียดนะคะ <laughs> สมระหว่าง Queen of Swords กับธาตุดินเนี่ย ก็เป็นคนชัดเจนอย่างที่บอกนะคะ พูดตรงๆ คิดยังไงก็พูดอย่างนั้นแหละ ดีที่มีวาทศิลป์อยู่เหมือนกันนะ ก็สามารถพูดด้วยความเฉียบแหลมทำให้คนเนี่ย เออ เขาฟังคุณแล้วเขาเห็นด้วย เขาฟังคุณแล้วเขารู้สึกว่า เออ มันมีเหตุผลที่ดีอะ เราควรจะฟังแหละ เออ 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 เขาดูมีประสบการณ์ชีวิตดีเนอะ ถ้าใครว่าคุณจะไม่มีใครเชื่อนะคะ คนจะรู้ว่าคุณเป็นคนจริง อืม ใครมาใส่ร้ายคุณไม่ได้เลย อืม คุณสามารถทำให้คนที่อยู่ใกล้ๆคุณเนี่ย มองโลกในแง่ดีได้นะ ไม่ว่าจะเจออะไรมา คุณสามารถพูดให้คนเนี่ยเขารู้ว่า โอเค นี่ก็เป็นการเรียนรู้อย่างหนึ่ง ทำให้พวกเขากลับมามีกำลังใจ อืม จากเรื่องไม่ดีสามารถหมุนกลับไปเป็นเรื่องที่ดีได้ คุณเป็นคนเสียสละมากๆ ยอมทุ่มเททุกอย่าง เพื่อคนที่คุณรักค่ะ อืม ถ้าคนที่คุณไม่สนใจคุณไม่เสียเวลานะ แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่คุณรักเนี่ย คุณจะเกินร้อย ไม่ใช่แค่เต็มร้อยนะ เกินร้อยเลยนะคะ พุ่งไปเลย อืม พลังงานของความสุขุม รอบคอบ เสียสละ ใจดี รอบรู้ มากด้วยประสบการณ์ ชาวกองที่สามเนี่ยมีพลังงานอันนี้ออกมาทำให้คนตกหลุมรักคุณนะคะ ความชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย อืม คนจะไม่ตกหลุมรักคุณได้ยังไงอ่ะ คุณเป็นคนจริงจังจริงใจขนาดนี้ใช่ไหม อืม คุณเป็นผู้ชายนะ ผู้หญิงจะรู้สึกเหมือนกับว่าเขาได้เป็นเจ้าหญิงเลยอ่ะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็ดูแลเขาดีเหมือนเขาเป็นผู้ชายที่โชคดีมากๆที่มีคุณอยู่โชคดีที่สุดในโลกอะไรอย่างเงี้ย คุณจะทำทุกอย่างเพื่อคนที่คุณรักเลยค่ะ สำหรับชาวกองที่สามนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้คนตกหลุมรักคุณนะคะ อย่าลืมพิมพ์บอกกันบ้างนะว่าเป็นชาวกองที่สาม อย่าลืมกดติดตามครูหนุน The Tarot นะ